เช้ามา โอ้เช้าอันแสนสดใสไม่สิไอสัตว์นี่เย็นแล้ว ฮะกูกดไปกดเนี่ยเฮียเนี่ย2,100,000แล้วกูไปเล่นตอนไหนเนี่ยเฮีย ฮะ เฮ้ยเฮียกูอยู่ในเกมอะไรเนี่ย ใช่ไหมปูอะไรนะ Grow a Garden ใช่ไหม อ่ะไปคลิปเอ้ยกูลืมไปคลิปอ่ะสวัสดีครับผมชื่ออาร์มวันนี้ <coughs> จะมาเล่น Grow a Garden part 1ใช่ไม่รู้จะเป็น part อาจจะเป็นอันนี้อาจจะเป็น part สุดท้ายแล้วก็ได้ part แรกแล้วก็ part สุดท้ายเพราะว่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วกูจะมาเล่นทำไม อ่ะช่างแม่งไปเล่นกันเลยดีกว่า อันนี้ชื่ออะไรเนี่ยลุงออสเหรอ เอาสวัสดีครับเอาอุ้ยเฮียอะไรเนี่ยแครอท ต้องซื้อใช่ไหม ต้องซื้อ <coughs> ผมก็เล่นมาเขาก็พอเล่นเป็นแหละแต่กูก็ไม่ได้เล่นเก่งอ่ะแครอทตัวแรกกูแครอทแรกพอ แม่งโคตรเบียอุ้ยเฮียอะไรเนี่ย ไอสัตว์แครอททอง กูก็โหดเลยไง เกิดมากูโหดเลยไงแล้วกูได้อะไรเนี่ยแท่งตอร์ปิโดเนี่ย โอ้ยเฮียเอ้ย แม่ง โอ้กู500กูรวยเละเลยไงแล้วกูรวยเละไงแล้วกูรวยเละมีอะไรกูซื้อบ้างบลูเบอร์รี่ เอาดิเอาดิมาดิกูซื้อแล้วกูซื้อแล้วกูซื้อแล้วกูซื้อไงแล้วกูซื้อไง กูซื้อหมดเลยแล้วกูซื้อหมดเลยอ่ะตังเหลือซื้อนี่ด้วยเอาดิบลูเบอร์รี่ปลูกตรงไหนดี ปลูกตรงนี้ล่ะถือว่าเฟี้ยวดี <coughs> โอ้ยเสียงไม่ค่อยจะดีเลยอ่ะ นี่กูจะปลูกแบบขัดใจไว้ ใช่ Grow a Garden ก็ ฮะเฮียอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยไอ้สัตว์ โคตรโหดไอ้เฮียแครอทเฮียแล้วนะควายเลยไอ้สัตว์เอ้ย แม่เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ my gosh ขายเลยครับแบบเนี้ยขายเลย ไอ้ซื้อหน่อยมีอะไรบ้างโอ้ย โอ้เฮียอะไรเนี่ย ก็ไม่มีอะไรก็ซื้อพวก อะไรเนี่ยไอสัตว์ ถ่ายคลิปอยู่ยังเสือกจะขึ้นเจ็ดแม่ง รู้ซื้อหมดเลย55แล้วอะไรวะ55 25 210กูขาดอยู่ไม่เป็นไรก็ซื้อไป กูเล่นแบบพี่อภิมหาโคตรพ่อโคตรแม่ขัดใจอ่ะ กูบอกเลย ลงคลิปนี้ไปอ่ะแม่งต้องมีคนแบบ แค้นกูแน่ๆกูเล่นอะไรเนี่ยแม่ปลูกผักมึงเหมือนแบบมึงกูไปทำสงครามอ่ะ โอ้ยวางปลูกมั่วปลูกมั่วปลูกมั่วโอ้ยโอ้ย เชี่ยแม่งมีแครอททองโผล่มาด้วย โอ้ยโคตรโหด รอมันโตครบก่อนละกัน เก็บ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 โอ้ โอ้แครอท22อันแครอท22อัน รวยไงแล้วกูรวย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 ไงแล้วกูรวยไง แล้วกูรวยไงแล้วกูรวยไง แล้วกูรวยไงแล้วกูรวยไง เออแล้วกูรวยไงแล้วกูรวยแล้วกูเก่งไงไป ขายของครับขายของขายของ ขายของไปเลยขายของไปเลยแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยเฟี้ยวแบบเนี้ยเฟี้ยวแบบเนี้ยเฟี้ยวกูบอกเลย นี่เชี่ย นี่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 กูวาดรูปโชว์ด้วยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่กูไม่วาดแล้วกูไม่วาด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  กูว่าโชว์ของเฉยๆไม่มีอะไรหรอก ซื้อเลย3อันกี่โอ้ tomato รู้สึกกูไม่สนกูจะซื้อบลูเบอร์รี่ ใช่สตรอเบอรี่ซีนี่ปลูกไปเลยไม่ต้องกลัว ปลูกนี่กูปลูกโหดๆเลยไงแล้วกูปลูกแบบโหดๆ วันนี้ ไม่รับประกันนะว่าจะได้แค่ไหนซึ่งผมก็จะเล่นเรื่อยๆอาจจะมีหนีไปเล่นนอกรอบ บ้าง นะ ก็เข้าใจแหละก็ไม่ได้มีเวลามาเล่นบ่อยหรอก ก็มาเล่นก็วันไหน ก็แต่อะตารางลงคลิปของผมก็คือเสาร์อาทิตย์ เพราะก็ต้องไปโรงเรียนนะงานก็ต้องทำก็มีอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งสาเหตุที่ผมมาทำเนี่ยผมก็ไม่มีอะไรมากหรอกผมก็แค่อยากช่วยพ่อแม่หาตังค์ถึงมันจะได้ทีละนิดทีละน้อยแต่มันก็อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก็ ใช่ ซึ่งในคลิปของผมว่าจะเป็นการเล่นเกมแต่ซะส่วนใหญ่ ซึ่งผมอาจจะพูดคำหยาบบ้างก็ไม่บ้างหรอกพูดน่าจะพูดตลอดทางเลยแหละ ก็ใครรับไม่ได้ก็ขออภัยด้วยเพราะว่า ผมแค่ต้องการให้มันออกสไตล์นี้จริงๆเพราะว่า มันดู แบบเป็นกันเองดีนะ ส่วนคนอื่นไม่รู้หรอกมันเป็นยังไงแต่ส่วนผมมันเป็นกันเองมาก ฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต ฟาร์ม Grow a Garden สักแป๊บหนึ่งโอเคที่ตัด เลยไหมตัดเลยไหมตัดตอนนี้เลยไหม อย่าเพิ่งเดี๋ยว คือมันไม่มียูทูบเบอร์คนไหนหรอกที่แบบถามคนดูว่าเฮ้ยตัดเลยเปล่าไม่มีหรอกกูคนเดียวเนี่ยที่จะถาม ไอ้เหี้ย โอ้ยแล้วตอนนี้ก็รอเรียนะ จากนั้นก็ผมขอตัวฟาร์มก่อนแล้วกัน โอเคนะครับเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีตอน ผักเต็มสวน ถ้าเต็มอ่ะนะก็ไม่เต็มหรอกเอาแค่4ช่องแรกเนี่ย4ช่องแรกเต็มเดี๋ยวเราจะมาดูนะว่า4ช่องแรกของผมเนี่ยมันจะมีต้นเหี้ยอะไรบ้างนะครับมึงรอดูเลยมึงรอดูรอดูเลย เอาละทุกคนอัปเดตฟาร์มปัจจุบันหลังจากที่กูนั่งฟาร์มไปประมาณ ไม่รู้เหมือนกันกี่นาทีมาดูกันว่ากูได้เหี้ยอะไรมาบ้าง ไอสัตว์อันดับที่1สตรอเบอรี่จำนวนมหาศาลซึ่งกูเก็บไม่หมด ดูนะพอกูเก็บใช่ป่ะแม่งก็จะมีบางอันโตเลยอันนี้คือ โอ้กูรวยล้นฟ้าเลยเนี่ยสตรอเบอรี่ เนี่ยทำสวนเริ่มฟาร์มแล้วจริง แล้วก็ต่อไปอันนี้เป็นต้นแอปเปิลกูเพิ่งไปซื้อมาใช่ แครอทมาใหม่แล้วก็นี้เป็นพวก watermelon กับ pumpkin blah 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 แล้วก็นี่ข้าวโพดซึ่งโตช้ามาก ต่อไปก็ไอ้พวก tomato ซึ่งไอ้ที่นี่คืออะไรเนี่ย ช่างแม่งแล้วก็บลูเบอร์รี่ มันก็จะมีประมาณนี้นะผมแต่กูขายดูว่าถ้าเก็บหมดสวนแล้วแบบกูไปขายมันจะได้สักกี่ล้านนะ กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันได้กี่บาท กูก็ไม่ได้ลองขายนะ อันนี้คือรวม rainbow อะไรไปด้วยนะ ก็คือกูไปเก็บมาไว้ในตัวบ้างแล้วแหละ ก็ ที่กูตัดเยอะเพราะว่ามัน map มันค่อนข้างน่าเบื่อถ้าให้พวกมึงดูกันเนี่ย ดูแบบกูกดอะไรแบบนี้เรื่อยๆกูว่าพวกมึงน่าจะเบื่อกันตายพอดี ว่าแต่ถ้าเป็นใน stream เนี่ยป่านนี้กูไม่แบบกูบอกเลยกูแบบกูนั่งอ่านแชทยาวเลยอะรอแม่งโตอะแล้วกูก็แบบค่อยมาไล่เก็บอะไรเงี้ย เรื่อง stream กูไม่รับประกันหรอกกูจะได้ stream ไหม อาจจะได้แหละแต่ไม่รู้ตอนไหน สักวันหนึ่ง ใช่สักวันหนึ่ง โอ้เฮียเนี่ยเฮียอะไรเนี่ย โอ้อะไร กูเพิ่งมา มาแล้ว โอ้ my god มาแล้วไอ้สัตว์มาตัวกูเพิ่งเห็นละ เชี่ยมันคืออีเวนต์เฮียอะไร อยากรู้มันคืออีเวนต์อะไรอ่ะกูนี่กูขายนะ 4,600 โอ้โหแม่ง โคตรน้อยเลยอ่ะนี่มีแล้วมีอะไรบ้าง มีอะไรกูซื้อบ้างไม่มีเฮียอะไรเลยไอ้สัตว์ โอ้เล่น ไม่รู้เฮียอะไรกูเห็นแครอทแล้วกูซื้อตลอด ก็นะไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรให้ซื้อก็ซื้อแครอทไปจบ ใช่โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันเป็นเฮียอะไรเนี่ย อะไรอ่ะมันติดน้ำผึ้งด้วย มันคืออะไรมันคืออะไร มันติดน้ำผึ้ง แล้วมันเอาไปทำอะไรได้ เอาพวกผึ้งเอาไปคุยได้ มั่วมั่ว ก็แค่อยากรู้เฉย ทำไมทำอะไรทำอะไรของกู เอ้ย มีอะไรแปลกๆโอเค ขอเลื่อนหาดูในสตรอเบอรี่ซิมีอะไรมี นี่ไงอะไรอ่ะ คือถ้ากูเอาไปตรงนี้กูมีเหี้ยอะไรล่ะ กูเอาตรงนี้เหรอ จำได้กูมีนี่ที่ไหนละ เมื่อกี้กูยังเห็นอยู่เลย นี่ไง โอ้แม่เจ้าเหี้ยแล้วควายอยู่ไหนวะ ตอนสตรอเบอรี่เยอะๆไอ้สัตว์นี่แหละกูแม่งเยี่ยมดีเยอะๆเลย มึงตอมมาเร็วมึงตอมมาเร็วเนี่ยกูรอเก็บอยู่ เก็บอยู่ เก็บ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  เยี่ย แล้วถ้ากูรีดน้ำตรงนั้นกูจะได้อะไรวะ น่าสนใจ ใจเนาะผมกูก็อยากรู้เหมือนกันว่ากูจะได้อะไร จากการที่กูเอาผลไม้กูไป ถวายให้กับผึ้ง กูใช้คำโคตรโหด อะไรอ่ะเอาอีกแล้วเหรอมาบ่อยจัง นี่ที่เรากูจะขึ้นไปเก็บยังไงอะเนี่ย โอ้โห นี่มันได้แล้ว โอ้ ย P ใช่ไหม P โอเค นี่ตอนกูก็ยังไม่โตนะ ยังไม่โตเลยนะครับ ถ้าโตมันถึงจะแปลก อันนี้มันมีตัวพีเพราะฉะนั้นเอาไปขายได้ โอ้ my gosh ขายทิ้งเลยนะจ๊ะ ส่วนใหญ่ก็มาคืออะไรแอปเปิล ต้องห้ามสตรอเบอรี่การห้ามสตรอเบอรี่ โอ้ bro ทำไมแค่ขนาดนี้ โอเค โอ้โหดูเสียง โอเคใส่ อ๋อไอ้ตรงนี้มันที่มันคืออะไร โอเค มันที่จะได้ กดรัวตอนนั้นกูกดแบบไม่สนอะไรละ กดไม่สนหาละสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เอ้ย อีกแล้ว แล้วไอ้เหี้ยนี่มันคืออะไรเนี่ยไอ้ต้นเหี้ยเนี่ยคือต้นเหี้ยอะไร เดี๋ยวกูกดค้างใส่ทุบไป มาแล้ว เชี่ยแม่งเมื่อกี้อยู่กูลุกออกกูออกไปไม่ได้เลยก่อน บลูเบอร์รี่ก็มา ไม่ใช่แครอทบลูเบอร์รี่มันบอกเลย ไอ้สัตว์บลูเบอร์รี่มันบอกเลยไอ้ชี้ มันรีแล้วใช่ไหมเดี๋ยวซื้ออะไรบ้าง มีอะไรให้ซื้อไหมอ่ะ พัมกิน ซื้อแล้วกัน tomato อุ้ยแครอทที่22กูบอกเลยเนี่ยกูปั๊มเลยเนี่ยกูมาเอามาปั๊มน้ำผึ้งได้เลยนะเนี่ย นะครับท่านผู้ชม แต่อันนี้ขี้เกียจเก็บเลยเนี่ย กูเลยแม่งเป็นแต่กับสตรอเบอรี่นะแครอทกูขี้เกียจเก็บอะ แม่งเยอะเกินอะ ดูดิแม่งโคตรเยอะ ไอ้เหี้ย โอ้มันถึกแม่งเยอะมาก ดูดิมึงดูดิแม่งเยอะชิบหายเลยอ่ะแล้วมันก็ยังจะมาโตอีกโหลนอีกแล้วดู ดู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  ต้นกูก็ตอนนี้เป็นต้นโง่ๆอยู่โง่มาก เหี้ยทำไมงงว่าทำไม ต้นพวกมันอันโง่ ควายขนาดนี้ ดูดินะมึงเห็นด้านบนนั้นเหรอเหี้ยแม่ง โคตรโหดอ่ะไอ้เหี้ย สตรอเบอรี่ยังมี ส่วนใหญ่ที่ได้เป็นน้ำผึ้งน่าจะเป็นสตรอเบอรี่นะเพราะน้ำผึ้งมันก็หาแต่สตรอเบอรี่กู ไหนปะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอเคเอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกัน มา นี่แครอทกันดีกว่า แครอทซื้อ22นะนี่แปะตรงนี้เลย แปะไปเลยแปะไปเลยแปะไปแปะ มันโต มันโตไป ไอ้ทองต้องเก็บ ก่อน แล้วก็ที่ไหนเนี่ยปล่อยไปเลยรอเดี๋ยวผึ้งมันจะมาตอมนะแล้วก็รู้สึกว่าผมรู้สึกว่ามันได้เยอะกว่า แครอทมันได้น้ำผึ้งเยอะกว่าสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่มันเล็กกว่า ใช่ไหม อะไรก็ไม่รู้ส่ง โอ้ยโอ้แม็กโอ้ มีสีทองไหม พี โอเคโอเคโอเค ขายขายขาย พัน ไม่แม้แต่จะมาต่อเฮ้ย เฮ้ย ไปแล้ว ได้แค่วัน ไม่กลัว เนี่ย ไป ไปเลย โอเคมาได้ไกลสำหรับผมนะมาค่อนข้างได้จะได้เยอะเลย ถ้างั้นก็ขอกล่าวปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่มาชมคลิปของผมสำหรับผมวันนี้อาร์มขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ